นี่ก็มาถึงบูธ ASUS นะครับ ก็มาที่บูธของสยามซอฟเทคนะเดี๋ยวจะมีคุณกุ้งให้คำแนะนำข้อมูลต่างๆ ในงาน Commart นะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับคุณกุ้งเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่า ตอนนี้เนี่ย ASUS มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับในงาน Commart
โปรโมชั่นในงาน Commart ตอนนี้ก็เป็นพวก 0%นะครับของพวกบัตรเครดิตก็จะมีกสิกรนะครับกสิกรซิตี้แบงก์กรุงศรีนะครับแล้วก็ SCB นะครับแล้วก็จะเป็นบัตรของ First Choice นะครับส่วนบัตรพวกบัตรเครดิตนะครับจะ 0% 10 เดือน ส่วนจะบัตรของFirst Choice 0% 12 เดือนนะครับ ส่วนสินค้าตอนนี้ที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้ก็จะเป็นตัว รุ่นนี้ครับเป็น ASUS X42JE
อ่าฮะ
VX080D นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ตรงที่ตัว CPU นะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ตัวที่ CPU จะเป็น Core i7 นะครับ 740 ความเร็วอยู่ที่ 1.73 นะครับ เทอร์โบอยู่ที่ 2.93 แรม2 GB ฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 500 GB นะครับ แล้วก็เป็นตัวการ์ดจอแยก 5470 VRAM 512 DDR3 นะครับ ตัวเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 26,900 บาท ถือว่าเป็น Core i7 ที่ราคาแรงที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดของ
ถูกที่สุด
Core i7 นะครับ ณ ปัจจุบัน นะครับ เพราะว่ารวมถึงพวก spec หรือว่า CPU อะไรอย่างเงี้ย ราคาระดับนี้ถือว่าถูกที่สุดแล้วก็น่าเล่นที่สุดแล้วครับ เป็นตัวไฮไลท์เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะ ปัจจุบันตอนนี้ นะครับ
อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวม VAT
ครับผมตอนนี้ราคายังไม่รวม
ใช่ไหมครับ
VAT นะครับ
โอเคแต่ถ้า
แล้วก็ตัวถัดมาที่เน้นกลุ่มลูกค้ากลางๆ ลูกค้าทั่วไปครับ จะเป็น A42JV นะครับ VX072D นะครับ ตัวนี้เป็น Core 5460 นะครับ เป็นความเร็วอยู่ที่ 2.53 นะครับ เทอร์โบอยู่ที่ 2.8 นะครับ แรม2 GB ฮาร์ดดิสก์500 GB ความเร็วรอบของตัวฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 7,200 รอบนะครับ การ์ดจอก็เป็นตัว NVIDIA ครับ GeForce GT 335 VRAM อยู่ที่1 GB นะครับ DDR3
ถือว่าแรงสุดเลยป่ะครับ GeForce ตอนนี้335ใช่ไหม
ก็ถามว่า ถ้าถามว่าระดับการ์ดจอนะครับ ถือว่าตอนนี้แรงสุดในระดับของ GeForce นะครับ
ครับ
ราคาก็อยู่ที่ 24,900 ยังไม่รวมภาษีนะครับ
อืม ก็คือ body เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ส่วน ใช่ครับ body จะเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
นะครับ
โอเควัสดุที่ทำมาจากอะไรอะครับ
วัสดุจะทำมาจาก tempered glass ครับ
เบอร์กราฟ
ใช่ครับ เป็นพลาสติก tempered glass จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ ไม่อมความร้อน
อ๋อ
นะฮะ เนี่ยครับ หน้าจอก็เป็น 14 นิ้ว wide screen นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1366คูณ768 ก็จะเป็นระดับ HD ต้นๆ ไม่ถึงกับ Full แต่ว่าก็ดูภาพพวก HD ได้นะครับ พวกHigh Definition อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เลยนะครับ ลงมาก็จะเป็นตัวที่ประหยัดเน้นกลุ่มลูกค้าทั่วไปก็จะเป็นตัว ตัวนี้ครับ
K ใช่ไหมครับ
K42N VX015D นะครับ
อันนี้คือถูกสุดแล้วที่ ASUS มี
ใช่ครับผมตอนนี้ถือว่าถูกที่สุดของ
สำหรับ notebook
notebook ทั่วไปด้วยซ้ำไปนะครับ เป็น AMD นะครับ Athlon Dual Core V120 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.2 RAM 1 GB Hard Disk 320 นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ On Board HD ATI Mobile นะครับ HD 4002 นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่รวมภาษีอยู่ที่ 12,900 นะครับ ถือว่าถูกสุดในงานนะตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวโปรโมชั่นของ ASUS เขาด้วย นะครับ
นี่ว่าไปแล้วแล้วตัว U Series อะครับ ตอนนี้มี
U Series ตัวนี้จะเน้นเกี่ยวกับตัว CPU เหมือนกันนะครับ เป็น i5 460 ความเร็วอยู่ที่ 2.5 Speed Turbo อยู่ที่ 2.8 นะครับ RAM 2 GB Hard Disk 500 GB การ์ดจอเป็น NVIDIA G310 นะครับ VRAM 512 DDR3 ตัวนี้จะเน้นตรงที่น้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันได้อยู่ที่ 1.9 ครับผมรวมแบตแล้วรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ
อันนี้รวมแบตแล้ว
อยู่ที่ 1.9 กิโลนะครับ แล้วก็หน้าจออยู่ที่ 13 นิ้ว แล้วก็เน้นอีกอย่างคือตัว body จะเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ
อ๋อมันดียังไงครับ
จะแข็งแรง มันดีตรงที่มันจะแข็งแรงกว่าพวกพลาสติกทั่วๆไปนะครับ เวลาตก
ทนการขีดข่วน
ใช่ครับ ทนรอยขีดข่วนหรือว่าการตกกระแทกของตัว body เนี่ยหรือว่าเราถือ notebook ไปกระแทกตัวกำแพงหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเกิดปัญหาตัว body ตัวนี้เลย เพราะว่าจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยคือน้ำหนักมันจะเบา แล้วก็ทนอยู่แล้วทนกว่าพวกพลาสติกธรรมดาอยู่แล้วครับ อีกอย่างคือหน้าจอ 13 นิ้วก็จะเน้นความเบาไปเลยนะครับ
ไอตัวนี้ 13 นิ้วใช่ไหมครับมีตัวDVD
ครับผม
ให้ด้วย
DVD จะ built-in ข้างในเลยนะครับ ก็จะดีหน่อยตรงที่คือเราไม่ต้องพกพาพวก external DVD ที่เพราะว่าแบรนด์ทั่วไปเขาจะมี external DVD แยกออกมาใช่ป่ะครับ แต่ ASUS จะพิเศษอยู่ที่เราสามารถก็คือพกพาไปไหนมาไหนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีภาระของพวก external ใช่ครับผมเราพาไปไหนมาไหนก็สะดวกเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาเน้นน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เน้นพกพาอยู่แล้ว
แล้ว
และไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวท็อปของ ASUS ณปัจจุบัน แล้วก็ถือว่าราคาแล้วก็ถูกที่สุด ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น AC2JA นะครับ VX060V ตัวนี้จะเป็น Core i7 740 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1.73 นะครับ เทอร์โบอยู่ที่ 2.93 ตัวนี้ให้แรมมาเลย4 จิกนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 500 จิก
4 กิกนี่กี่แถวอะครับ ที่ให้มา
4 จิกตอนนี้มี 2 แถวครับคือแถวแถวละ2จิกแต่
สองแถว
bus ของแรมนะครับเป็น 1333
นี้ถ้าเกิดจะเอาเป็น8กิกก็คือต้องถอดออกมาแล้วก็ใส่4กิกสองแถว
ใช่ครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
อ๋อแต่ฮาร์ดดิสก์
จะเน้นการ์ดจอด้วยครับ จะเป็น ATI
730
5730 ที่ความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ DDR3 เพราะถือว่าตอนเนี้ย การ์ดจอที่ VRAM 2 จิกก็ถือว่าแรงที่สุดของ notebook ตอนนี้นะครับปัจจุบันนะครับ
ข้างเยอะ ใช่ครับ
แล้วก็ OS ตอนนี้ก็ Windows 7 Home Premium ด้วย ก็จะมี Windows License เลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 39,900 ตัวนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงแล้วก็ถูกแล้วก็ประหยัดของ ASUS ตอนนี้เลย
แล้วตัว X Series เนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
X Series จะเน้นเกี่ยวกับพวก ตรงคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดมันจะติดกับตัว body เลยนะครับ มันจะเน้นคุณภาพหรือว่าความทนทนของตัว body นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะติดมาเลยเพราะว่าปกติถ้าทั่วไปมันก็จะมีการแยกของตัวแผ่นของคีย์บอร์ด
อ๋อ โอเค
แต่ตัวนี้ก็คือเหมือนว่า
เรียบมาเลย
ใช่ครับเรียบของตัว body ก็เลย จะได้แข็งแรงแล้วก็ทน
เห็นได้ว่าตัวนี้เป็นรอยต่อ
ใช่ครับจะเหมือนรอยต่อ
ตัวนี้จะเรียบ
ใช่ตัวนี้จะเรียบลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะเน้น Core i7 เป็นหลักที่มีอยู่ 2 รุ่นก็คือตัว 080 ที่บอกตอนในตอนแรกนะครับ
อ่าฮะ
กับ ตัวหนึ่งที่เป็น X42 ที่เป็น Core i7 เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเน้นตัว CPU ที่เป็น RAM 4 GB Hard disk 500 แล้วก็การ์ดจอที่เป็น 5470 VRAM 1 GB นะครับ ก็จะมีให้กับตัวเลือกกับลูกค้าว่า อยากเลือกราคาระดับกลางๆที่ไม่สูงมาก เพราะว่าตอนนี้ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่ที่ 31,900 นะครับ
ได้ Core i7 ก็ถือว่า
ใช่ครับ Core i7 RAM 4 GB Hard disk 500 ก็การ์ดจอ VRAM 1 GB บางทีลูกค้าอาจจะเลือกแบบว่าอยากได้ spec กลางๆ ไม่ถึงกับว่าสูงมากหรือว่าต่ำมากนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้ไปนะครับเพราะถือว่าราคากลางๆ แล้วก็ได้ระดับ Core i7 RAM 4 GB Hard disk 500 แล้วก็เป็น ATI 5470 VRAM 1 GB นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มลูกค้าทั่วไป
ไปครับผม ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณกุ้งมากนะครับถ้าเกิดชาว notebook spec สนใจยี่ห้อ ASUS เนี่ยก็มาหาคุณกุ้งที่บูธสยามซอฟเทคบอกมาจาก notebook spec จะได้ส่วนลดพิเศษกันไปเลย โอเคนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะหาส่วนลดให้เลยครับ
ให้เลย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับดีครับ